Test 1 2 3 4 5 6จิ้งจกกัดไส้
อืม
เงียบๆอย่างนี้ ไอ้กอน
แค่นั้นแหละ
ว่าแล้ว ไอ้โกมาเร็วดิ
ไอ้กูรอเปิดไฟฟ้าอยู่
<laughs>
รอทำเหี้ยอะไรมันมาพรุ่งนี้
ไม่ใช่ไงมึงแค่ไม่นอนแล้วรอเปิดตอนเที่ยงคืน
ไอ้กอนหมู 555 ไอ้เหี้ยไอ้กอนมาจับหมู555เลยใบ
เออ
เดี๋ยวรถ
เลยแต่
ลืมลงมัดกระเป๋ามาว่ะ
เอามืออ่ะจะลงเหี้ยทั้งหนา
เฮ้ยจบแล้ว เอ้ยมอสมันดีจริงมอสกระเป๋า
ถ้าอึกเลย
ไม่โหลด
คีเปอร์เอาแมน เอาหงายเลยลามะเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วเจ้าของอยู่ไหนวะ
ไม่มีหลังธรรมชาติก็มี
อ๋อนี่คือวัยรุ่นน้ำลายอ่ะไม่ใช่น้ำมันเหรออันเนี้ย ตอนนั้นอะไรแอมวารูปเลย
เออแอลวารูมีลบพื้นหลังไงกูเข้ามาแล้วเจอไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ลอมบี้เดิน สเกเลตันใส่หมวก
<laughs>
ไอ้มันยิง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 ไงธนูพิษเหรอวะ
โอเคไม่เวิร์ก
ไอ้ซอมบี้เลย9 9 9 9 9 9 9 9ไอ้สมัยเขาว่าไงวะ
ฮะ
ซอมบี้มันเลย9 9 9 9 9 9 9อ่ะ เฮ้ยคีเปอร์เอาแม่ไอ้เหี้ยแม่งอุ้ยสเกเลตันพิษ
พี่บอก โอ้ยเฮีย เออไอสัตว์
โอ้คน คน มากนะ
เซอร์ไพร